โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Third Crisis นั่นเองนะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นั่นเองเลยครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อถ้าเป็นบน พี ซี เนาะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมกนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นบน เอ พี เค เนี่ยหรือบนมือถือเนี่ยก็คือจะเล่นประมาณหนึ่งกิกนั่นเองนะครับเป็นไฟล์ เอ พี เค เลยติดตั้งเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวออกเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Maker นี่นะแต่ไม่ได้ อาร์ พี จี Maker แบบเหมือนเกมทั่วไปที่เป็นแปดบิตอะไรอย่างนี้แต่อันนี้เป็น อาร์ พี จี Maker แบบว่าเหมือนจะเป็น ทู ดี อะไรประมาณนั้นเองเห็นฉากด้านหลังเบอร์ๆนั่นไหมก็ได้ออกเป็นภาพประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งใครอยากจะเห็นว่าในเกมเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะมันไม่ได้เป็น อาร์ พี จี Maker แบบจ๋าๆเลยนะแต่แบบมันแบบเออไม่ได้เป็นแปดบิตอ่ะเออเดี๋ยวผมอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวเข้าไปในเกมก็จะเห็นอีกทีแล้วกันเนาะนะครับผมเป็นเกม อาร์ พี จี Maker แนวยุทธวิธีสำหรับผู้ใหญ่ที่ตามนักผจญภัยฮีโร่ที่รู้จักกันในชื่อว่าไวเบนนั่นเองนะครับผมได้เป็นสาวคนนี้ที่อยู่ด้านขวานั่นเองนะครับผม หลังจากภารกิจของเธอที่ทำอยู่เนี่ยทำดันเอ่อทำภารกิจผิดพลาดนะครับเธอก็ถูกบังคับให้ปรับตัวเข้าไปในวิถีชีวิตใหม่ในเมืองคาเซนเบิร์กที่เต็มไปด้วยความใคร่นั่นเองนะครับผมหรือว่าเธอจะพยายามยอมแพ้เอ่อต่อความสุขนั้นและยอมจำนนต่อสิ่งที่เล้าโลมใจหรือว่าเธอจะใช้เสน่ห์ทางเพศเพื่อผลประโยชน์ของเธอเองในการสู้ในสนามรบแห่งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับคุณที่จะเป็นคนตัดสินใจนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นคือว่าเธอก็คือมาหลุดในอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยความต้องการทางเพศนั่นเองนะครับผมเป็นเมืองที่ทุกคนสามารถมีอะไรกันได้ตามอิสระนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ซึ่งเธอก็ตกอยู่ที่เมืองนี้นั่นเองนะครับเธอจะถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยมแล้วก็สุขแล้วก็มีความสุขเสพสุขกับสิ่งนั้นหรือว่าเธอจะใช้ร่างกายตัวเองเนี่ยเพื่อต่อสู้กับพวกเขานั่นเองนะครับใช้ร่างกายเนี่ยล่อพวกเขามาแล้วก็เสพหาข้อมูลแล้วก็ต่อสู้กับพวกเขานั่นเองนะครับผมมีสองกรณีนั่นเองนะครับจะสู้หรือว่าจะยอมนั่นเองนะครับผมยอมเพื่อความสุขหรือจะสู้เพื่อ ออกจากที่นี่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะแต่สุดท้ายเลือกเส้นทางไหนเนี่ยเธอก็ต้องถูกโดน กระทำอย่างดีนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น <laughs> แต่ก็เดี๋ยวมาดูภายในเกมแล้วกันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นเรื่องราวข้างต้นที่เขาเกริ่นมานั่นเองนะครับโอเคครับสนใจอยากเล่นเกมนี้โหลดที่ Twitter ผมมาที่ Discord ได้เลยนะเกมที่สามร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็สามารถสนับสนุนผู้พัฒนาเกมได้ทั้งใน Steam แล้วก็ใน Discord ได้เลยไปทิ้งลิงก์สนับสนุนเอ่อลิงก์ตัวเกมไว้ให้ที่ Discord เนาะสามารถไปติดตามผู้พัฒนาเกมได้นั่นเองนะครับผมโอเคมาเรามาเริ่มเล่นกันเลยกันเนาะมา New Game เลยครับ แล้วก็ตัวเกมนี้เป็นเกมภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมใครไม่เก่งภาษาอังกฤษสามารถใช้แอปแปลภาษาด้านล่างคำอธิบายได้นะครับผม โอเค โอ้อ่ะเอายังอ่านชื่อไม่ทันเลย โอเคชื่อเจนน่าใช่ไหมอันนี้นะครับโอเคเจนน่านะสำหรับเอ่อสำนักงานใหญ่ไงอยู่ที่ไหนกันเหรอคุณรู้หรือเปล่าเพื่อนฉันไปถึงจุดที่คุณบอกว่าคนเลวอยู่ที่นั่นแล้วมีอะไรฉันบ้างให้ทำบ้างนะเราเคยได้ยินมาจากคนลักพาตัวคารินบ้างหรือเปล่าอันนี้คือเธอเหมือนจะคุยกับเราเหรอ อ๋อไม่ใช่คุยกับอีกคนนึงนะครับผม ชื่อว่าอะไรอะโฮเหรอนี่ครับ เอ่ออ่านจากเอกสารแล้วเจนไม่มีอะไรใหม่ในปลายแถวนี้เลยคุณควรรอกำลังเสริมก่อนดีกว่าไหมคุณอาจจะเดินเข้าไปในกับดักก็ได้นะ เขาบอกเลยว่าเออสาวผมแดงแสนสวยชื่อคาเรนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเจนน่ามาตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อเด็กสาวมีผู้มีพลังพิเศษช่วยชีวิตเธอจากความตายเมื่อพวกเขาโตขึ้นมิตรภาพของพวกเขาก็เบ่งบานเป็นความสัมพันธ์และพวกเขาก็มีความสุขด้วยกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คาเรนเป็นคนดื้อรั้นกล้าหาญและมีปากที่ใหญ่พอกับเจนน่าเลยเธอพูดความคิดของเธออย่างไม่มีไม่มีตัวกรองเหรอ ได้เป็นคนที่แบบว่าพูดตรงไปตรงมาอะไรประมาณนั้นเองนะครับ โอ้นี่คือเรื่องราวของแต่ละตัวละครเนาะเนี่ยครับผมโอเคนี่ก็มีเฮนรี่มีเจนนะครับผมแล้วก็มีคาเรนนั่นเองนะครับผมก่อนนี้เราดูของด้านของเจนสิเนี่ยอันนี้ใช่เจนตัวละครหลักเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เจนนิเฟอร์ไลท์นะครับ เอ่อเกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก นะครับเป็นรู้จักกันกว้างขวางภายในใต้ชื่อรหัส เอ่ออะไรสักอย่างนะครับของเธอคือ ไวเบ นะครับผมหลังจากการทดลองผิดพลาดในระหว่างการทดสอบครั้งแรกของเทคโนโลยี teleport ที่ก้าวล้ำ เจนเอ่อเจนนิเฟอร์นะถูกรังสี teleport อันอันตรพาตนะครับเข้าไปอย่างโมเลกุลของเธอและทำให้พวกมันสั่นสะเทือนเร็วกว่าความเร็วแสง ในที่สุดเธอก็พบทางเข้าสู่ เอ่อสถานที่ของ เอ่อ ไอชิป นะครับผมหลังจากได้รับ vibrosuit ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เธอสร้างขึ้นในไม่ช้าเพื่อเป็นเพื่อนสนิทกับเฮลี่ ควินนั่นเองนะครับ ว่ามันเธอได้รับพลังงานบางอย่างอะไรมานี่แหละครับโอเคอันนี้งานของเรานะครับผมเรื่องราวของพลังงานของเราเนาะ ประมาณว่าตัวเรานั้นจะได้รับพลังงานเหมือนกับแบรี่เลยเลยพวกนี้มั้งแต่แบบเน้นความเร็วอะไรอย่างงี้มั้งผมไม่แน่ใจเนาะ เอ่อ Airship เนี่ยเป็นองค์กรที่สนับสนุนและบังคับให้สิทธิ์สำหรับมนุษย์ทุกคนรวมถึงหุ่นยนต์ Android ที่ได้เห็นการเลือกปฏิบัติจำนวนมากจากมนุษย์ที่ประกาศตัวว่าเป็นบริสุทธิ์นะครับ จากที่อ่านคร่าวๆมาเหมือนมันว่าจะมีในเรื่องของ Android เป็นแบบพวกหุ่นยนต์กับมนุษย์เนี่ยตีกันอะไรประมาณนี้เองนะครับเพื่อแย่งอะไรกันสักอย่างนั่นเองนะแต่มนุษย์เนี่ยก็เริ่มที่จะแบบเออกวาดล้างพวก Android พวกนี้พวกหุ่นยนต์นะครับผมประมาณนั้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม โอเคนี่สตาร์ตัวละครเราก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเนาะเนี่ยครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นค่านะของตัวละครเราต่างๆเนาะเพราะนั่นไม่มีอะไรอันนี้เนี่ยผมมานะซึ่งเกมไม่ค่อยมีอะไรมากในเรื่องของ mission สิ โอเคภารกิจของเรานี่ครับเขาบอกไว้ว่า เอ่อคำอธิบายนะครับ เปโตรได้ลักพาตัวคาเรนแฟนของฉันไป เอช คิว และฉันได้ปะทะกับกลุ่มของพวกเขาและฉันก็สามารถตบเอ่อพวกเขาได้ตามระเบียบนะแต่ตอนนี้พวกเขาหนีไปที่เยอรมนีแล้วและฉันต้องตามหาพวกเขาอ่าเหมือนคนที่ชื่อเปโตรเนี่ยน่าจะแบบลักพาตัวแฟนของเราไปเลยเลยออกมาตามหานั่นเองนะครับผมกับ เอช คิว นั่นเองนะครับผมพ่อหนุ่มผมขาวเมื่อกี้เนาะ โอเคอันนี้คืองานสำรวจป่านะครับผมก็คือให้สำรวจป่าเนาะ quest เราตอนนี้โอเคมาเริ่มเลยเนาะตอนนี้ไม่แน่ใจว่า save อยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับจะเป็น save auto หรือเปล่า เนี่ยครับผมโอเคนี่ก็เดินสำรวจป่าไปเนาะ โอ้อันนี้สามารถกด E ได้นะครับ โอเค อันนี้ระหว่างเราออกมาสำรวจป่าเพื่อตามมาหาแฟนของเรานะครับ เออเส้นทางถูกปิดเนื่องจากการก่อสร้างนะครับ โอเค อ๋อนี่ไปไม่ได้เนอะต้องไปด้านขวานะครับ แม้ตัวเกมจะออกเหมือน อาร์ พี จี Maker แต่ก็ภาพอะไรมาดูสวยดีนะครับ เออ ก็ไม่ได้แบบแนวแนวออกแปดบิตอะไรมากขนาดนั้น โอเค อันนี้ก็ออกสำรวจเนาะ อืม เอ๊ะ นี่อะไร เออคุณต้องการดู pin-up ที่คุณเพิ่งปลดล็อกได้หรือเปล่า อ่ะดูซิ อ๋อ อันนี้เซนเซอร์นะครับ เป็นรูปที่จิ้งจอกกำลังแบบว่าจับหน้าอกเราแล้วก็ถูๆนั่นเองนะครับน่าเป็นฉาก ซี จี ประมาณนี้มากกว่านั่นเองนะครับผมใครอยากดูก็ไปดูที่ช่องอันเซนได้เลยเดี๋ยวผมลงไว้ให้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค เป็นฉาก ซี จี ฉากอย่างว่านะครับผม อ่ะตรงนี้มีอีกแล้ว โอเค เหมือนตัวเกมสามารถกด shift วิ่งได้ด้วยนะครับ อันนี้มันจะเร็วขึ้นนะครับผม ไม่แน่ใจมือถือจะมีคำสั่งหรือมีปุ่มอะไรให้เลือกหรือเปล่า แต่เป็นไฟล์ เอ พี เค ที่ตัวเกมเขาทำมาให้ น่าจะมีปุ่มวิ่งปุ่มอะไรอยู่เนาะนี่ครับผม โอเค แล้วก็ไปต่อน่าจะขวารัวๆมั้ง พวกข้างทางนี่จะเป็นการแบบว่าแวะฟาร์มแวะแบบว่าเอาของฉาก ซี จี แจ่มๆอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ประมาณนั้น อุ๊ย เจอคนแล้ว โอ้นี่ quest หลักหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ โอเค อันนี้ลุงเขามีชื่อว่า เอ่อ ผู้ชายที่ไม่พอใจเหรอ นี่ครับผม คุณผู้หญิง เอากาแฟมาให้ฉันหน่อย ฉันจะบ้าตายอีกแล้วเนี่ย ก็กาแฟเหรอ อะไรน่ะ ใช่แล้วกาแฟ เธอนี่มีงี่เง่าจริงเลยนะ ฉัน เอ่อ จะหุ่นจะหุ่นพังถ้าไม่มีกาแฟนะ ถ้า ถ้าจะบุกรุกดินดินแดนบ้าๆนี่ของฉันแล้วก็เอากาแฟมาให้ฉัน ฉันจะปล่อยเธอไป เฮ้ย ฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้เลยนะเนี่ย โอเค จะหากาแฟให้เขาหรือจะไม่เอาเหรอ เนี่ยผม โอเค พยายามให้เหตุผลกับเขา บังคับให้ผ่านไปเลยครับ หาเหตุผลให้เขาแล้วกันนี่ครับ อ่า เป็นฮีโร่ทำตัวดีๆนะครับผม อ่า เอาหน้าเพื่อน ต้องช่วยฮีโร่สิถึงจะถูกนะ เปิดประตูนี้ให้หน่อยได้ไหมล่ะ ฉันเป็นเธอต้องทำนิดหน่อยนะ มันเป็นเรื่องด่วนด้วยแล้วนะ ฮีโร่อย่างนั้นเหรอ ฉันรู้จักฮีโร่เก่าๆของ Airship อยู่นะ แต่ฉันไม่รู้จักเธอเลยนะแม่สาวน้อย เอากาแฟมามาให้ฉันได้แล้วนะ แล้วฉันจะเปิดประตูให้เธอเข้าใจไหม เอาจริงเหรอเนี่ย คุณไม่รู้จักฉันจริงเหรอ ฉันอยู่ใน Airship ฉันช่วยสู้ในวิกฤตต่างๆตั้งหลายครั้งนะ เขาเพียงแค่จ้องมองมาที่ฉันอย่างเงียบ เสียงของฉันก็หายไป อ่า ก็ได้ก็ได้ ไม่ต้องกังวล ฉันจะเอากาแฟมาให้คุณ ฉันจะหาซื้อได้ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ในบ้านของฉันน่ะ เอ่อ นี่เอากุญแจสำรองของฉันไป แต่คุณควรกลับมาพร้อมกับกาแฟบ้าๆของฉันนะ ฉันจะรอคุณกลับมาให้เร็วๆด้วยล่ะ เดี๋ยว แล้วทำไมไม่ไปเอาเองล่ะ เฮ้ย ถ้ากาแฟในบ้านลุง ลุงก็ไปเอาเองสิครับ เอาละ คุณสามารถไว้วางใจฉันได้เลย คุณได้รับกุญแจของกรัมมี่แมนแล้วนะครับผม คุณลุงที่กดเกลี้ยวนี่ครับ โอ้โห นี่ไงขึ้น save เลยนะครับ โอ้ มันได้ save ให้ auto เนาะเกมนี้นะครับผม ถ้าเราทำ quest หรือคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวไหนก็จะ save auto นะครับผม ประมาณนั้น โอเคเข้ามาแล้วนะครับผม เรียบร้อย น่าจะไม่มีอะไรแล้วปะแล้วก็อันนี้มานะครับ โอเคได้เศษของผงกาแฟมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นการที่ดีนะครับผมไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นรายการทีวีทั่วไปไม่มีอะไรเนาะเรียบร้อยนะครับ น่าจะผสมได้แล้วปะ โอเค ได้กาแฟเรียบร้อย complete แล้ว โอ้ skill นี้มันเป็นการพุ่งนั่นเองโอ้โหเป็นการ warp นะครับไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมมี cooldown ด้วยโอเค อ่าผมนึกว่าจะเป็น skill แบบระเบิดขว้างอะไรอย่างนี้แต่เป็น skill warp หรือว่าแฟลชนั่นเองนะครับผมโอเค skill ดีอยู่นะครับผมทำให้เราลดระยะการโจมตีไปได้นะครับ โอ้ยิ่งจะโจมตีจากระยะไกล damage เราก็ยิ่งน้อยลงด้วยด้วยด้วยนะครับผมอันนี้โอ้โอ้ใจเย็น โหมันตีจากระยะไกล อืมนี่เดินเข้าไปเลย แล้วก็ เออ โอเคแต่ด้านขวานี่มันมาแล้วอะไรอะ โอ้อะไรเขต โอ้โคตร combo ระเบิดกับโอ้โหไม่เป็นไรเรามีเรามี skill ป่ะเอ้ยนี่ไงมี skill โอ้ skill ข้ามไปไม่ได้ อ๋อเราไม่ได้ warp แต่เหมือนเป็นการ dash ไปมากกว่า อืมโดนเลยโดนเลยหมอนี่ เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันเออไกลสุดนะฮะ เดี๋ยวโจมตีอีกทีนึง เลือดสิบสี่นะครับเพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้มาก โอเค แต่ถ้าเราโดนโจมตีมากๆเสื้อผ้าเราอาจจะขาดได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็โชว์เนื้อหนังอันหวานแหววของเรานั่นเองนะครับก็ต้องระวังตัวไว้ตรงนี้ด้วยนะ โอเคผมพอก็จะเข้าใจแล้วไอ้ skill ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็น skill turn เนาะซึ่งศัตรูจะได้ประมาณสอง turn นะครับสีขาวป่ะมันจะได้ประมาณสอง turn นะครับส่วนตัวละครเราจะได้สาม turn นะครับผมจะมีสีขาวตรงนี้อยู่แล้วกรณีที่เรากดวิ่งนะครับผมเนี่ยเห็นปะถ้าเป็นบนสีฟ้าเนี่ยคือมันจะเสียหนึ่ง หนึ่งหลอดแต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยจะเสียสองหลอดถ้าเดินสีแดงเนี่ยก็จะไกลมากขึ้นแต่ว่าจะเสียสามหลอดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นสมมติเราจะมาตรงนี้นะครับผมปุ๊บตรงนี้ปั๊บเห็นไหม เราจะกลายเป็นเหลือสองเหลือหลอดเดียวเห็นไหมมันจะเสียไปสองหลอดนะครับหลอดเดียวเนี่ยเราก็สามารถโจมตีได้ซึ่งหนึ่งโจมตีจะเสียหนึ่งหลอดนั่นเองนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าตรง skill เนี่ย skill น่าจะไม่เสียสักหลอดเลยนะน่าจะเป็นการ warp ไปเลยหรือไม่ก็อ๋อ skill จะเป็นการเสียหนึ่งหลอดนั่นเองเพราะมันวงสีฟ้าสีฟ้าเสียหนึ่งหลอดสีส้มเสียสองหลอดแล้วก็สีแดงเสียสามหลอดนะครับผมประมาณนั้นโอเค ส่วนพวกนี้ก็คือต้องจัดการในพวกที่มันให้โล่ก่อนนั่นเองครับถึงสามารถจัดการพวกนี้ได้นั่นเองอ่ะก็ผ่านแล้ว easy โอ้โหโอ้โหโอ้โห สี่ตัวละครให้โล่ไอ้นี่หมดเลย โอ้โห Lash โอเคบอสนะฮะเราต้องบริหาร skill ให้ดีๆเนี่ยเราต้องจัดการตัวที่ใกล้ที่สุดก่อนถ้าจะเอาตัว จะ warp ไปเลยดี ถ้า warp เลยก็ได้นะ เอา warp มานี่เลยนะครับ แล้วก็ใช้ skill ยิง ยิงไม่ถึง มันก็เดินไปอีก เอ่อบล็อกนี้แล้วกัน ไอ้พวกนี้มันจะเดินหนีนะครับ เราจะต้องรีบจัดการมันก่อน โอ้โห หนึ่ง หนึ่งเองเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ ก็คือไอ้หัวหน้าเนี่ยมันจะยิงเลเซอร์มาใส่เรา เราต้องไปแอบหลังลูกน้องของมันเพื่อให้มันทำร้ายลูกน้องของตัวมันเองนะครับผม โอเค ชายคนนั้นทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับส่งเสียงครวญครางอย่างหนักในขณะที่เขาเริ่มสะบัดตัวออก ฉันถอยหนีออกจากเขาด้วยความประหลาดใจและหลบสายตาอย่างเต็มที่นะครับ เป้ายิงได้เยี่ยมเลยนี่ลีดทะลุเป้าเลยล่ะ <laughs> น่าประทับใจมากสติปัญญาของคุณนี่เกือบจะตรงกับความน่ารำคาญของคุณเลยสินะเนี่ย อ่าโอเคง่ายๆคือเราต้องไปแอบอยู่หลังพวกมัน แล้วก็ให้บอสมันยิงทะลุมานั่นเองนะครับผม โอเคโหกว่าจะเล็งเลเซอร์มาให้ตายเถอะ อ่ะตรงนี้โดนชัวร์ ข้ามเลย อึ๊บยิงมาเลย เออหมดไปสองแล้ว โอเคแล้วก็ไปแอบหลังนุ่น อือยิงมาเลย come on เออหมดไปอีกสองสามดิ โอ้หลบตรงนี้ไม่พ้นต้องยอมโดนระเบิดหนึ่งที โอเคเออ เออคุ้มอยู่เรียบร้อยนะครับตายหมดแล้วมาหนึ่งหนึ่งเอ้าชนะเลยเหรอ โอเค โอเคอันนี้เหมือนบอสตัวนี้มันใช้มนต์เสน่ห์กับเราเลยนะครับอันแรกคือเราจะแบบว่ายอมแพ้ถ้ายอมแพ้ยอมแพ้ความรู้สึกนี้แล้วอย่างที่สองคือไม่เราต้องช่วยคาเรนให้ได้ แฟนสาวของเราเนี่ยครับผมจะเลือกยอมจำนนเพื่อมีอะไรกับนางหรือว่าจะ เออสู้นิดนึงเพื่อแฟนของเรานะฮะ ไอ้ แม่มาสู้อีกนิดนึงแล้วกัน เออไม่จะสู้อะไรนะ แกไม่มีสิทธิ์มาแย่งที่คาเรนของฉัน โอ้ โหเราก็มาติดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะนี่คือเส้นทางที่ผมเลือกหรือเปล่าไม่แน่ใจเธออีกกรณีหนึ่งมันจะต่างจากเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ โอ้โหถ้าเลือกยอมจำนนนะอาจจะไม่จับขังเอาไว้ในนี้ก็ได้หรือเส้นทางอาจจะเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้ โอ้โหหาตั้งนานว่ามันได้ใส่กระดิ่งสูตรใส่ยังไงใส่ตรงไหนโอ้โหแบบหาตั้งนานหาทั้งทั้งชั้นเนี่ยหาไม่เจอนะครับมันต้องมาที่ในหมวดของ item แล้วกดใส่โอ้ my god จะบ้าตายโอ้โห หาวนหาตั้งนานเลยครับที่รักถึงเวลาที่ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว โอ้โห ต้องมาคลิกขวาที่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบชุดสูทตรงนี้ใช่ไหม แล้วต้องคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ตอนแรกมันจะเป็น remove อยู่เนาะ ต้องให้กด เอ่อ มันต้องกดใส่ตรงนี้นะครับคำเนี้ย อ่า ลองถอดให้ดูก่อน เอาถอดไม่ได้ โอ้โห ไม่ถอดแล้วนะครับ โอเค ประมาณว่าต้องมาคลิกที่ เอ่อ Ghillie Suit อันนี้นะครับผม แล้วกดใส่นั่นเองนะครับผม มันจะอยู่ในด้านของมือถือ แล้วก็ status นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ status ดิ เอ่อ inventory นั่นเองนะครับผม เออ แล้วกดที่ชุดสูทอันนี้ แล้วก็ใส่นะครับผม โอ้โห ผมเดินหาตั้งนานว่ามันอยู่ไหนวะ Ghillie Suit เจอแต่แบบแจ็คเก็ตชุดชั้นในบนล่างนะครับผมไม่เจอ ghillie suit สักทีนะครับ โอ้โห วนแทบเป็นแทบตายอย่างนาน ผมเกือบจะแบบจะเลิกเล่นแล้ว เออ มันต้องให้มา โอ้โห ไม่บอกไม่สอนเลยนะ เดี๋ยวอาจจะบอกแล้วแต่ผมอ่านไม่ทันนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็สามารถกดออกไปได้แล้ว โอ้โห ใครที่ติดค้างนี้บอกเลยนะฮะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ โอเค ผ่านแล้วเรียบร้อย โอ้โห กว่าจะผ่านมาได้ แทบตุย โอเค ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปยังไงต่อนะฮะ ดูต่อเลย โอเค ฉากตรงนี้ตอนที่มันบอกให้เราไปนอนเนาะ ตรงที่เข้ามาถึงโรงแรมแล้วเนี่ย คือเราต้องทำการถอดเสื้อผ้าออกนะฮะ เข้าไปที่เมนูด้านขวาบนหรือมือที่มือถือเนาะ แล้วก็กด remove เสื้อผ้าทั้งหมดให้ออกให้หมดนั่นเองนะครับ เสื้อผ้าชุดชั้นในเนี่ยถอดออกให้หมด และนางก็จะเข้านอนเองนั่นเองนะครับ ฉากนี้ โอเค ใส่เสื้อเรียบผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ลุยต่อ ไม่ต้องออก ต้องถอดเสื้อเข้าใหม่ตลอดเลย ให้ตายเถอะนะครับ โอเค เอาไปข้างนอก ตามภารกิจ เอาอีกแล้ว พอมาตอนกลางคืนก็โดนตามล่าอีก โอ้โห ลำบากเป็นฮีโร่ที่แบบอยู่ในสถานที่แย่ๆแบบนี้ โอเคได้มามุมนี้บ้าง <laughs> หาจุดปิดคลิปไปสักที โอ้โห มุมมีแต่มุมแบบเหลี่ยมๆแบบ โอ้โห หาจุดยากมาก โอเค ว่าเกมสำหรับเกมนี้ก็มาดีแล้วกันนะครับผม ก็เป็นเกมแนว โอ้โห อาร์ พี จี Maker ที่แบบแปลกใหม่ดีนะครับ เป็นเกมแบบว่าต้องใช้สมองคิดในการ battle สู้กับต่อสู้คู่ต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นฉาก ซี จี ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนั่นเองนะครับ เพราะตัวเกมก็มีเสียงเอฟเฟกต์ มีเสียงพากย์ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วเกมนี้ก็อยู่พัฒนาด้วยเนาะนะครับผมสามารถไปสั่งซื้อได้ใน Steam ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับเกมนี้ไม่ได้นี้กันเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีระบบอะไรมากกว่านี้ไหมนะครับผม แต่ตอนนี้ก็มีระบบแผนที่ มีระบบอะไรต่างๆ battle กันต่อสู้ที่ต้องแบบว่าคำนวณการยิง แล้วก็คำนวณการเดินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฉาก ซี จี ฉากอย่างว่าเนี่ยก็เยอะมากภายในเกมนะครับ แค่เก็บคาร์ดได้ครบ เราก็ได้ฉาก ซี จี อย่างว่ามาแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วตัวละครเราจะให้น้องเนี่ยเดินทางไปเส้นทางไหนนะครับ ก็เป็นตัวเราเองที่เรากำหนดได้นั่นเองนะครับ ว่าจะให้นางว่าเป็นคนบริสุทธิ์เลย แบบว่ายืนยันในฐานะเป็นฮีโร่ต่อไป แล้วก็ตามหาคาเรน หรือว่าจะยอมแบบว่าแลกร่างกายของตัวเองเพื่อหาข้อมูล หรือว่าจะหลงระเริง หรือว่าสนุกกับเรื่องอย่างว่าตลอดไปเลยก็ได้นะครับลืมคาเรนแล้วก็ไปสุขกับหนุ่มๆในเมืองนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้นั่นเองก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่จะเลือกเส้นทางที่จะให้นางเดินได้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลองเล่นเกมนี้โหลดที่ Twitter ไปที่ขอได้เลยนะครับเกมที่สามร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะครับผมสามห้าห้านั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้พื้นที่ประมาณหนึ่งกิกนั่นเองนะครับผมโอเคใครชอบวิดีโอนี้ได้และสนุกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปติดตามรับชมได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนว่าท่านจะชอบวิดีโอในเกมนี้กันเนาะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็ไปพิมพ์ได้ให้คุยในกลุ่มพูดคุย Master Game Head ได้เลยนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป